โตโยต้าเลือกประเทศฟิลิปปินส์ในการเปิดตัว All New Hiace โฉมใหม่ เจเนอเรชันที่ 6 รุ่นปี 2019-2020 ที่ชูจุดขายด้วยการปรับปรุงในเรื่องสมรรถนะ ความสะดวกสบาย รวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ระดับ 5 ดาวจาก Euro NCAP โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในประเทศฟิลิปปินส์ที่ 1,590,000 เปโซ หรือประมาณ 950,000 บาท Hiace เป็นรถยนต์รุ่น Global Model จาก Toyota ที่ทำตลาดในกว่า 150 ประเทศทั่วโลก โดยมียอดขายสะสมจนถึงปัจจุบันมากกว่า 6,240,000 คัน นับตั้งแต่การเปิดตัวเจเนอเรชันที่ 1 ในปี 1967 หรือ 52 ปีมาแล้ว โดยรองรับการใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ทั้งรถแวน มินิบัส หรือแม้กระทั่งเป็นรถตู้ขนส่งผู้โดยสารที่เห็นได้ทั่วไปในบ้านเรา โดยโตโยต้าจะเน้นทำตลาด Hiace ในเอเชีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา โอเชียเนีย เม็กซิโก และลาตินอเมริกา Toyota Hiace ใหม่ มีมิติตัวถังที่ยาวขึ้น กว้างขึ้น แต่สูงน้อยกว่าเดิม รูปโฉมได้รับการปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ จากการที่มีการย้ายเครื่องยนต์มาไว้ด้านหน้า ทำให้มีพื้นที่ห้องโดยสารภายในสั้นลงกว่าเดิม ถึง 620 มิลลิเมตร Toyota Hiace Generation ที่ 6 มาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าแบบใหม่ ที่อาจจะทำให้หลายคนนึกถึงรถตู้รุ่นใหญ่อย่างเวลไฟหรืออัลฟาร์ด โดยตอนนี้จะมีฝากระโปรงหน้ามาด้วย จากการย้ายเครื่องยนต์มาไว้ด้านหน้า ซึ่งแน่นอนว่าทำให้มีความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้ามากขึ้น มาพร้อมไฟหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบ 2 ชั้น และกันชนหน้าแบบใหม่ โดยในรุ่นบนจะมีไฟ Daytime LED และไฟตัดหมอกหน้าที่ถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันในกรอบไฟแนวตั้ง โดยรุ่นบนจะมาพร้อมกระจกมองข้างและล้อลอยใหม่ ส่วนบั้นท้ายมาพร้อมไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ไม่ได้มีอะไรพิเศษแตกต่างไปจากเดิมมากนัก และฝากระโปรงท้ายแบบใหม่ สำหรับมิติตัวถังของรุ่นมาตรฐานหลังคาเตี้ย คือรุ่น Commuter Deluxe และ GL Grandia จะมีความยาวที่ 5,265 มิลลิเมตร กว้าง 1,950 มิลลิเมตร สูง 1,990 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 3,210 มิลลิเมตร ในขณะที่รุ่นหลังคาสูง คือรุ่น GL Grandia Tourer จะมีความยาวมากกว่ารุ่นมาตรฐาน 650 มิลลิเมตร สูงกว่า 290 มิลลิเมตร ฐานล้อยาวกว่า 650 มิลลิเมตร แต่มีความกว้างเท่ากัน ห้องโดยสารภายในใหม่ รองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ 13 ไปจนถึง 16 ที่นั่ง รวมคนขับ โดยรุ่น GL Grandia รองรับได้ 13 ที่นั่ง รุ่น Commuter Deluxe รองรับได้ 14 ที่นั่ง และรุ่น GL Grandia Tourer รองรับได้ 16 ที่นั่ง แดชบอร์ดเป็นแบบลอยตัว ปุ่มควบคุมอุปกรณ์ภายในถูกรวมมาไว้บริเวณกึ่งกลางคอนโซลหน้าทั้งหมด ทำให้คอนโซลฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าดูโล่งตา พวงมาลัยแบบใหม่มาพร้อมมาตรวัดเรือนไมล์ดีไซน์ใหม่ โดยระบบควบคุมอากาศภายในและเครื่องเสียงแบบ two DIN ได้ถูกติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Hiace โฉมใหม่นี้ สำหรับขุมพลังเดิมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรหัส 1KD FTV ความจุ 3.0 ลิตร ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว พร้อมการเข้ามาแทนที่ของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ รหัส 1GD FTV ความจุ 2.8 ลิตร ที่นำมาจาก Fortuner และ Innova ซึ่งถูกย้ายตำแหน่งจากเดิมที่อยู่ใต้ที่นั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้ามาสู่ด้านหน้าของตัวรถ สำหรับขุมพลังดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ในรุ่น Commuter Deluxe ให้กำลังสูงสุด 176 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร ในขณะที่รุ่น GL Grandia ให้กำลังสูงสุด 176 แรงม้า PS เท่ากัน แต่แรงบิดสูงสุดมากกว่าที่ 450 นิวตันเมตร แต่ที่น่าสนใจก็คือ ในรุ่น GL Grandia Tourer กลับให้กำลังสูงสุดน้อยกว่าที่ 163 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร โดยมีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ในเรื่องของระบบความปลอดภัย GL Grandia และ Tourer จะมีถุงลมนิรภัยเพียง 2 ใบ ขณะที่รุ่น Commuter Deluxe จะมีถุงลมเพิ่มเข้ามาอีก 1 ใบบริเวณกึ่งกลาง รวมเป็น 3 ใบ นอกจากนั้นยังมาพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ทุกรุ่นจะมาพร้อมระบบห้ามล้อหน้าที่เป็นดิสเบรก ส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก ยกเว้นรุ่น Tourer ที่ระบบห้ามล้อหลังจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อน สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hiace ใหม่ เริ่มที่ 1,590,000 เปโซ หรือประมาณ 950,000 บาท ในรุ่น Commuter Deluxe เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ไปจนถึงรุ่นท็อปสุด GL Grandia Tourer เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ที่ 2,220,000 เปโซ หรือประมาณ 1,325,000 บาท โดยสีมุก Luxury Pearl Toning เพิ่มเงินอีก 15,000 เปโซ หรือประมาณ 9,000 บาท โตโยต้าเตรียมจำหน่าย Hiace โฉมใหม่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 5 มีนาคมศกนี้เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ